มีใครบางคนนะคะ อยากบอกคุณว่า ใครบางคนนะ มีใครบางคน บางคน บางคน บางคนบางท่าน มีใครบางคนอยากบอกคุณว่า อืม ถึงตัวจะอยู่ไกล แต่ใจเราใกล้กัน จักรวาลไม่อาจกั้น ฉันคอยเฝ้าดูเธออยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ผ่าน ช่องทาง ใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตาม มองไม่เห็นก็ส่งกำลังใจ ให้ แล้วก็ คนที่อยู่ไกล ไกลกัน ไม่เจอกัน ต่างคนต่างอยู่ ความสัมพันธ์ ต่างคนต่างอยู่ ให้อิสระต่อกัน บล็อกกัน ไม่ค่อยเจอกัน ไกลกัน อะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วย เขาอยากบอกคุณว่า คุณดูดี ดูเพียบพร้อม ดูแบบ ดูรักสัตว์รักธรรมชาติ ดูดีอ่ะ คุณดูครบอ่ะ ครบเครื่อง ดูแบบ ดูเป็นผู้ดีก็ได้อ่ะ ดูรวยก็ได้เหมือนกัน ดู ดูภูมิฐาน ดูจิตใจแบบดีมากเลย เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วที่คุณโสดเนี่ย ใน ในบางคนเนี่ย ที่คุณโสดเนี่ย เป็นเพราะว่า ไม่ใช่ไม่มีคนเข้ามานะ เป็นเพราะว่าเหมือนเข้ามาแล้วไม่สามารถ เติมเต็มคุณได้ หรือเปล่า หรือว่ายังไม่ได้โดนใจคุณหรือเปล่า แล้วในคนบางคนเนี่ยมองว่า คือ เขาก็มองว่า อาจจะเป็นไปได้ทั้งเขาและคุณนะว่า มันมีอุปสรรคมากมายในเรื่องของภาระหน้าที่หน้าที่การงาน การติดต่อสื่อสาร หรือว่าอุปสรรคอะไรใดๆก็แล้วแต่ ที่มันแบบ ทำให้เราไม่สามารถเจอกันได้ เขาเป็นห่วง และปรารถนาดี มาให้นะคะ อาจจะ แล้ว แล้วบางคนคือบอกว่าอยากกอดคุณด้วย อยากกอดมาก อยากกอดคุณ อยากกอดคุณมาก อยากเจอ อยากเห็น อยากแบบ อยากสัมผัสตัว อยาก แต่ว่ามันมันมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วอะ ในในในนี้ข้อความเนี้ยจากจากคนบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่า มันดูยากมากๆเขามองไม่เห็นทางในความสัมพันธ์นี้อะ มองไม่เห็นทางออกในปัญหานี้เขาไม่รู้จะทำยังไง บางคนก็คือยังกอดเก็บแล้วก็ไปโฟกัสงาน อย่างหนักเลยเพื่อให้ลืมคุณ เพราะว่าเขาคิดถึงมาก คิดถึงมากอยากกอดมากๆตอนที่อยู่ด้วยกันคือมันดีมากๆแต่ว่า เหมือนอะไรหลายๆอย่าง มัน มันช่างเยอะเหลือเกินมัน มันบรรยายไม่ถูกอะไม่ว่าจะเป็น อุปสรรคมากมายอะของแต่ละคนแต่ละคู่แต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ แปดดาบ แปดดาบปักล้อมไม่พอนะมีเชือกมัดอีกถูกปิดตาอีกเขามองไม่เห็นทางเลยอะเหมือนแบบจุดที่เขาอยู่ตอนนี้เขาขยับตัวทำอะไรได้ไม่มาก แม้ว่าดาบที่ปักอยู่แปดดาบเนี่ยจะไม่ได้ปิดทางเขาเสียสนิทยังมีทางให้เดินออกมาแต่ว่าเขาถูกมัดไว้ เขาถูกปิดตาไว้ ทำให้เขาไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไปจะแก้ไขปัญหายังไงจะลงมือทำยังไงจะแบบอะไรยังไงคือเหมือนแบบ ตอนนี้เขารู้สึก อืม มันรู้สึกว่าแบบการจะรักษาคุณหรือการจะมีคุณในชีวิตเนี่ยมัน มันคงเป็นไปไม่ได้ มันเปอร์เซ็นต์มันคงน้อยมาก การการที่จะมีคุณในชีวิตมันดูแบบ มันดูแบบตึงมือดูเกินตัวดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นภาระหนักอ่ะมันเหมือนแบบว่า คือมันมัน มันค่อนข้างหนักมากๆสำหรับเขาอะ บางคนบางท่านคือแบบเขาไม่สามารถดูแลคุณได้อะ อืม แต่เขารักคุณมากจริงๆ แต่ต้อง ต้องต้องต้องจำใจปล่อยให้เป็นอิสระ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของทั้งตัวคุณและตัวเขาก็ได้ มันจะได้เบาลงขึ้น เป็นบรรยากาศพลังงานแบบ คือถ้าการที่เราสองคนแบบต่างคนต่างอยู่กัน คอยเฝ้าดูกันจากที่ไกลๆเนี่ย มันคงจะดีกว่าเนาะ มันคงจะมีความสุขกว่า การที่ได้เฝ้ามองคุณหรือคุณเฝ้ามองเขาอยู่ไกลๆเนี่ย มันคงจะ อันนี้เป็นไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่ความสุข เป็นไพ่แบบจักรวาล เป็นไพ่แบบของการเฝ้ามองระยะไกล ก็ได้ด้วยเหมือนกัน เหมือนเขาจำเป็นต้องตัดใจ ทั้งที่ไม่ได้อยากจะตัดใจ แต่ด้วยเหตุผล อาจจะเป็นแบบเบื้องบน <laughs> เป็นแผนของเบื้องบนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย The World อยู่ข้างบนเนี่ย น่ากลัวจะเป็นแผนของเบื้องบนที่ทำให้คู่ของคุณอยู่ในจุดนี้ จริงๆแล้วทางออกมีนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นแผนของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คุณสามารถปรึกษากับผู้รู้ ผู้รู้ในที่นี้ไม่ใช่เพื่อนของคุณที่รู้ในเรื่องเหตุการณ์นี้ แต่เป็นผู้รู้ที่อย่างเช่นครูบาอาจารย์ อย่างเช่น ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่มีวุฒิภาวะ แต่ผู้ใหญ่บางคนอ่ะ บางคนก็ ก็ ก็ไม่ได้มีวุฒิภาวะที่จะให้คำแนะนำใครได้ก็มีเหมือนกันนะ เหมือนอารมณ์แบบ จะหยาบคายไปไหมกับคำว่าเฒ่าทารก หรือแบบว่าคนแก่ที่โตแต่ตัวมนุษย์ลุงป้าอะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่ใครๆได้ ได้เคยได้พบเจอมานะคะ ดังนั้นนะคนที่จะให้คำปรึกษาคนชี้แนะแนวทางอะไรตรงเนี้ยคุณได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ เอ่อ เขามีสติปัญญาดี มีใจเป็นกลาง มีญาณทัศนะได้ด้วยยิ่งดีมากๆ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่คุณรู้จัก เอ่อ บางคนบางท่านแขเชื่อว่ามีนะคะ ก็ไปกราบเรียนถามท่านก็ได้ว่าถ้า ถ้าคุณยังอยากมีกันและกันนะคะ อืม ก็แนะนำได้เท่านี้แหละ ปัญหาภาระอะไรต่างๆ บางคนบางท่านเป็นในเรื่องของการเงิน บางคนบางท่านอุปสรรคทั้งหลายอาจจะเป็นในเรื่องของการยึดติดอะไรบางอย่างในบางคน บางคนบางท่านเนี่ยยึดติดในเรื่องของกรอบอะไรสักอย่างที่แบบ เฮ้ยทำแบบเนี้ย อันเนี้ยฉันจะโดนดูไม่ดีไหม ถ้าทำแบบเนี้ยจะอย่างงู้นอย่างนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ใน ในแต่ละเรื่องแต่ละบางคนอันนี้ระบุให้ไม่ได้นะคะว่ายังไง เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรนดอมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวก็ ก็ตัดสินไม่ได้ว่ายังไง ก็ดูว่าเนี่ยแหละค่ะสิ่งที่ใครบางคนอยากฝากอยากบอกก็คือเขารักคุณปรารถนาดี แต่ว่าจำเป็นต้องปล่อยไป เพราะว่าการมีคนในชีวิตไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากมี แต่ว่ามันมีอุปสรรคมากมายเหลือเกิน แล้วก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันบล็อกแล้วก็ปิดกั้นเขา เขาอยากกอด อยากสัมผัส อยากแบบ อยาก อยากมีคุณมาก ๆ อยาก อยากที่สุดอะ เออ อยากกอดเก็บคุณไว้ แต่ทำไม่ได้จำเป็นต้องปล่อยไป เพื่อเป็นการดีกับทั้งสองฝ่าย อาจจะเป็นการดีกับเขาเอง การดีกับตัวเราเองก็ได้เหมือนกันในบางคู่นะคะ บางคนบางท่านอะ บางคู่นะ ก็ไปเลือกความ เขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าตาหล่อสวยดูดี แพ็กเกจที่ดีกว่าก็มีเหมือนกัน ในบางคู่อันนี้มีบางพลังงานตรงเนี้ย แต่เบามากนะคะ ส่วนใหญ่